ครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง วันนี้เคาท์ดาวน์กับบ่าวก็ละ มีหมู่แล้วบ่นี่
<laughs>
กับเซียนชินครับ กับเซียนชิน หมู่เขาเคาท์ดาวน์ เฮาเคาท์บ่าวกับพ่อปีนี้ อ่ะ กราบสวัสดีครับ ปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ก็มาอีกปีแล้วครับ ปีนี้บ่มีหมู่ครับ ก็ต้องแล่นบ่าวครับ เคาท์ดาวน์กับบ่าวไปแล้วพี่น้องเอ้ย กับเซียนชินครับ ครับ
สิว่าหนักบ่
อ่ะ กำลังลุยเชือกไปอยู่ครับพี่น้อง
มึงดาวไปวัดไปใส่แทน ถ่านมันอยู่ไสบัด
เป็นนี่หยังสนิท
เออ
ไว้หั่นเลยบ่อยู่นี่
แม่น ไปเลย
ไว้ได้ มันสิได้ใส่สายไฟเลยพี่น้อง เมื่อพุ่น อันตรายครับ อันตราย
เอาเย็นไป
ปล่อยใกล้สายไฟครับพี่น้อง อ่ะ เซียนชินมาปล่อยพี่ เซียนชิน อ่ะ หมู่เขาเคาท์ดาวน์ เขาปล่อยบ่าวครับมื้อนี้ บ่มีหมู่ครับ ต้องปล่อยบ่าว เอานี่เล่นบ่ เอา ได้ละไป ได้ละไป จะลุยใส่ก็ได้
เฮ้ย เฮ็ดเชือกตึงๆ โลดเนี่ย บ่ต้องเรียนนะ เฮ็ดเชือกตึงๆ ไปโลด เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาอีก
อ่ะ ประดับประดาครับ ใส่ไฟแสงสีพี่น้อง
โอ้ย คือดึงไปคักแน่เธออยู่นี่
เอา ผู้เป่าก็เมาพี่น้อง
วัด อาทิปล่อยนับสามนำเด้อ อาทิมาเทิบไปโลดแม่นเด้
เป่าเซียนชินครับ เป่าเซียนชินครับ บ่ต้องตกใจครับพี่น้อง นี่คือบ่าว
บ่แม่น
เคาท์ดาวน์ปีใหม่ครับ
เปรี้ยว เปรี้ยวข้าวมาข้าว
ดำเนินการด้วยเซียนชินครับพี่น้อง ครับ ปู๊ดครับ ไล่เชือกไฟเมียแม่อยู่กลางทุ่งพี่น้องพุ่น เอ๊ะ ไก่ครับ ผู้ได้เชือกอะไรครับ
อ้าว คนจับบ่าว
เอ้า ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
เออ เออ เรียนพอซ้ำนั่นละ เออ เรียนพอซ้ำ
คน นั่น พร้อมแล้วไป เอา หาคนแรกครับพี่น้อง เอา เสียของกัน <laughs> เสียของกันพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาละไป เอา ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอา เห็นบ่ครับ ไฟแมบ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 อยู่พุ่น พอ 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 ปล่อยเชือกใส่ ปล่อยเชือกกันเลย ปล่อยเชือกกันเลย เคาท์ดาวน์ด้วยไฟ ฉลองปีใหม่ครับ บ่าวครับ เปิดฤดูกาลศักราชปีใหม่พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยๆ ครับ บ่ให้จนบ่ให้ไข้ครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เอา ปล่อยใส่เถอะแม่ เชือกมีดังเด้ เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่าวแม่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 อยู่ครับผม
บ่ดังดอก บ่ดังแล้ว
กำลังลุยเชือกใส่ อย่าว่าเข้าธนูขาดเด้อพี่น้องเอ้ย เอานั่นดังแล้ว เห็นบ่ดังเลย มันสิติดลมอยู่นั่น ลุยเชือกใส่ ลุยเชือกใส่ มันติดลม อ่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เคาท์ดาวน์ปีใหม่ครับ เคาท์ดาวน์ผู้เดียวกับบ่าวเวลาพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่แล้วครับปีนี้ แม่แม่แม่อยู่พุ่น อ่ะ เป็นตาบ่มขึ้นมาคักพันธนูเปิด เป็นตาบ่มขึ้นบ่ธนูเฮานี่ นะครับ เห็นบ่ครับ บ่าวพี่น้อง แม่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  ติดไฟแสงสีครับ เสิร์ชหล่อนลมครับพุ่น อ่ะ เสียเวลาพระจ่ายพี่น้องครับ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็ร่ำรวยๆ ครับพี่น้อง อวยพรให้เอฟซีทุกคนครับ จากทีมงานลูกน้ำยังครับพี่น้อง ปีนี้ ปล่อยปลากับเสียสิ้นคือเก่าครับ อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ร่ำรวยๆ ครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงครับ หายจนหายไข้ครับ